สวัสดีค่ะ แล้วที่เมื่อวานเกดเขียนเล่าให้ฟังเนอะว่าเกดไปเรือมาแล้วก็เมาเรือ เกด พูดถึงไอ้ตัวสายรัดข้อมือเนาะกันหรือว่าช่วยลดอาการเมาเรือนะคะ วันนี้เกดก็เลยจะเอามาให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ค่ะ นี่ SeaBand ค่ะ มันเรียกว่า SeaBand นะคะ นะคะ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เกดแกะออกมาให้ดูแล้ว มันก็จะเป็นปุ่มๆ มีสองอันนะคะ ใส่สองข้อมือปุ่มๆ ข้างใน ให้ดู ข้างในมันจะแบบเป็นปุ่มนูนๆอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งสองข้างเลย นะคะ ก็คือ จริงๆ อันเนี้ยเกดรู้จักตั้งแต่เกดอยู่ที่เมืองไทยแล้ว พอดีไปเที่ยวชุมพร แล้วก็ ไปที่ว่าไปดำน้ำ แล้วก็เมาเรือ แล้วเขาก็เหมือนกับมีอันเนี้ย ให้เกดยืม คือก็ที่คนนอร์เวย์นั่นแหละค่ะ เขาไปเที่ยวแล้วก็เขาเห็นเกดเมาเรือ เขาก็เลยให้ยืม คือเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะ วิธีการใส่เนาะ ก็คือใส่เข้าไปในข้อมือ แล้วก็สามนิ้ว วัด ให้ดูยังไง อย่างนี้ <laughs> ทุลักทุเลไปไหม นะ ก็คืออ่ะใส่สองข้างนะ ใช้สามนิ้วนะคะ วัด แล้วก็มันจะอยู่ตรงปุ่มเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ตรงนิ้วที่สาม ตรงนิ้วชี้พอดีอะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นะประมาณอย่างนี้ แล้วก็แต่จริงๆในกล่องเนี้ยมันก็จะมีมีวิธีการใช้เนาะ บอกให้ฟังว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง ก็นี่ค่ะ มันก็จะมีบอกว่า กี่นิ้ว แล้วอยู่ตรงไหน ปุ่มอยู่ตรงไหน อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดให้ดูก็เห็นป่ะสามนิ้ว แล้วก็ปุ่มจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ เนาะ ก็มันก็จะมีวิธีบอก เอ้ย มันก็จะมีวิธีการใช้ เป็นภาษาอังกฤษ นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น trademark ด้วยนะคะ ผลิตที่ประเทศอังกฤษ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยมีขายไหมเนาะ ก็เท่าที่เกดเคยถามแล้วก็คุยตั้งแต่ตอนที่ยืมตอนนั้นนะคะ เหมือนกับเขาบอกว่าปุ่มตรงเนี้ยค่ะ มันจะช่วยไปกดชีพจร ตรงในส่วนที่เขาเรียกอะไรอะ ไปที่กระเพาะอาหารอะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เขาบอกว่ามันช่วยลดอาการคลื่นไส้ ได้ แล้วที่เกดเขียนเล่าให้ฟังเนาะ ว่า เกดก็ไม่แน่ใจว่าเออที่เกดไม่ได้เมาเรือไม่ได้อาเจียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าเกดเริ่มชินกับคลื่น หรือว่า อันนี้มันช่วยจริงๆ แต่ปรากฏว่าที่เมื่อวานที่ว่าเกด ไปเรือแล้วเมาขนาดแบบ คิดว่าจะตายแล้วอ่ะ <laughs> ก็ก็เลยมั่นใจว่าเออเฮ้ยอันเนี้ยมันช่วยได้จริงๆเพราะว่าขนาดที่เกดไปเรือเมื่อช่วงปีใหม่ที่บอกว่าคลื่น แปดจุดสี่ เมตรอ่ะ เกดก็แค่รู้สึกเวียนหัวเองนะที่เกดบอกเมาเมาเมาเกดก็แบบแค่รู้สึกเวียนหัวไม่ถึงขนาดอาเจียนอะแต่เมื่อวานเนี้ย คือ ตายอะแล้วแล้วแล้วในขณะนั้นนะบอกเลยว่าแบบ โอ้ไม่ไหวแล้วอะแล้วก็เออขำอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เกดก็นึกถึงเว้ยใครจะช่วยกูได้วะปกติเรารู้สึกแย่ๆเราก็จะนึกถึงเออคุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยเราก็คิดว่าโอ๊ยแม่จ๋าช่วยด้วยหนูจะตายแล้วแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ยไม่ได้ดิแม่กูก็เมาเรือ แม่ช่วยไม่ได้ใครดีก็ นะ เออพอพูดถึง เมาเรือเกดก็เลยมีศัพท์เกี่ยวกับเมาเรือมาฝากเมาเรือภาษานอร์เวย์นะคะก็คือ sjøsyk Sjø ภาษานอร์เวย์ก็คือทะเลนั่นเองนะคะ syk ก็คือการป่วยนั่นเองนะคะเอาสองคำมารวมกันมันก็เลยเป็น sjøsyk เมาเรือเขาถ้าบ้านเราคือ เมาเรือ แต่ มันที่นี่เขาไม่ได้เรียก båtsyk นะเขาเรียก sjøsyk เพราะว่าเมาจาก อาการเมาคลื่นนะคะคลื่นเออเมาทะเลนั่นเองนะคะ ทีนี้ เมาเรือจะมีอาการยังไงบ้างนะคะเวียนหัวก็คือ svimmel svimmel แล้วนอกจากเวียนหัวแล้วจะมีอาการอะไรได้อีกบ้าง อาเจียนก็ kaste opp kaste opp นะคะก็คืออาการที่เราคลื่นเหียนอาเจียนนะคะแต่ถ้าเป็นอาเจียนเป็นแบบอาเจียนออกมาแล้วเอออันนั้นระวังอาเจียนนะ อันนั้นใช้คำว่า oppkast oppkast นะคะ แล้วจะบอกว่า ฉันเมาเรือก็จะใช้คำว่า jeg blir sjøsyk นะคะใช้ blir เพราะว่า คลื่นมันทำให้เราป่วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยใช้ bli นะคะก็ใช้เป็น jeg blir sjøsyk นะคะแล้วแต่ถ้าจะบอกว่าเออไม่ได้บอกว่าฉันฉันเมาเรือแต่ฉันจะบอกว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะพอเริ่มรู้สึกเวียนหัวคลื่นเหียนอาเจียนใช่ปะก็จะบอกว่า jeg er dårlig jeg er dårlig คือ dårlig คลิปก่อนหน้านี้ที่เกดเคยบอกเรื่องเวลาเนอะที่เกดบอกว่า jeg har dårlig tid นะคะคำว่า dårlig สามารถใช้ได้กับ อาการก็ได้ความรู้สึกก็ได้หรือว่าเออถ้าภาษาไทยมันก็น่าจะแปลว่าแย่ค่ะ ใช้กับอาหารก็ Den maten smaker dårlig คืออาหารนั้นนะรสชาติไม่ดีเลย เนี่ยค่ะหรือฉันรู้สึกไม่ดีเลยก็ jeg er dårlig ก็ได้เป็นทั้งความรู้สึกก็ได้หรือว่าเออรู้สึกคลื่นเหียนอาเจียนป่วยแบบ ไม่ได้สบายตัวนักก็ได้เหมือนกันนะคะก็ อืมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเนาะก็อันนี้ค่ะลองไปหาดูกันนะคะถ้าสำหรับผู้ที่อยู่ที่ที่นี่นะคะนอร์เวย์ ไปหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะบนเรือก็มีขายนะคะถามได้ที่ reception นะคะ สำหรับเมืองไทยเกดไม่แน่ใจว่ามีขายแล้วหรือยังนะถ้าไม่มีนะคะ ก็ฝากเกดซื้อได้ถ้าเกดจะไปเมืองไทยเนาะหรือ จะให้ซื้อแล้วส่งไปก็ขอค่าส่งด้วยละกันเนาะ ก็ จะแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ ชอบกิจกรรมทางน้ำแล้วเมาเรือเออเขาบอกว่า มันช่วยในเรื่องของการ อะไรอะ เมารถได้ด้วยนะคะก็วันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ